สวัสดีครับวันนี้จะมาทำความรู้จักว่าพระยาวิชัยเนนหรือคอนสแตนตินฟอลคอนคือใคร พระยาวิชัยเนนหรือคอนสแตนตินฟอลคอนในจดหมายของเจ้าพระยาศรีธรรมราช ปาน หรือโกษาปานส่งถึงบาทหลวงเดลาแชทเรียกชื่อเขาในภาษาไทยว่ากาสตันเป็นนักผจญภัย ชาวโรมันผู้กลายมาเป็นสมุนายกในรัชสมัย สมเด็จพระนารายณ์แห่งกรุงศรีอยุธยา นอกจากภาษากรีกซึ่งเป็นภาษาแม่แล้วฟอลคอนยังสามารถพูดภาษาต่างๆมากมายได้แก่ภาษาไทย ภาษาอิตาลี ภาษาอังกฤษ ภาษาโปรตุเกส และภาษามลายูฟอลคอนไม่สามารถพูดภาษาฝรั่งเศสได้แต่พอฟังเข้าใจ ฟอลคอนเกิดที่แคว้นเซฟาโลเนีย ประเทศกรีซ เมื่อพุทธศักราช สองพันหนึ่งร้อยเก้าสิบ มีเชื้อสายของชาวโรมันและเวนิสเข้าทำงานให้กับบริษัทอินเดียตะวันออกของอังกฤษ พุทธศักราช สองพันสองร้อยห้า จึงออกจากบ้านและเดินเรือสินค้าไปค้าขายยังดินแดนต่างๆ พุทธศักราช สองพันสองร้อยสิบแปด เดินทางมายังกรุงศรีอยุธยา ในฐานะพ่อค้าเนื่องจากฟอลคอนมีความสามารถพิเศษ ในการเรียนรู้ภาษาต่างประเทศอย่างง่ายดายฟอลคอน จึงเรียนรู้การใช้ภาษาไทยอย่างคล่องแคล่วในเวลาไม่กี่ปีและเข้ารับราชการในราชสำนักสมเด็จพระนารายณ์มหาราชในตำแหน่งล่าม นับเป็นชาวตะวันตกคนแรกที่เข้ามารับราชการในสมัยอยุธยา เป็นตัวกลางการค้าระหว่างอยุธยากับฝรั่งเศส ฟอลคอนได้กลายมาเป็นสมุนายกในสมเด็จพระนารายณ์แห่งกรุงศรีอยุธยาในเวลาอันรวดเร็ว พุทธศักราช สองพันสองร้อยยี่สิบห้า ฟอลคอนแต่งงานกับดอนยามารีกีมา ท้าวทองกีบม้า หรืออีกนามหนึ่งเรียกว่าทองกีมา ความใกล้ชิดระหว่างพระยาวิชัยเนนและสมเด็จพระนารายณ์ทำให้เกิดความริษยาขึ้นในหมู่ราชนิกุล ซึ่งส่งให้เกิดผลเสียต่อตัวพระยาวิชเยนทร์เองในเวลาต่อมาเมื่อสมเด็จพระนารายณ์ทรงพระประชวรหนักใกล้ซ่อวักตดดก็มีข่าวลือว่าพระยาวิชเยนทร์ต้องการใช้องค์รัชทายาทเป็นหุ่นเชิด และเข้ามาเป็นผู้ปกครองกรุงศรีอยุธยาเสียยอเอง ซึ่งแม้เหตุดังกล่าวจะมีความเป็นไปได้น้อย แต่ก็เป็นข้ออ้างให้พระเพทราชาซึ่งเป็นขุนนางชั้นผู้ใหญ่ที่ไม่พอใจกับนโยบายด้านต่างประเทศ ที่ส่งผลให้มีชาวต่างชาติมาอยู่ในกรุงศรีอยุธยามากมายวางแผน ให้สมเด็จพระนารายณ์เสด็จไปประทับที่พระนารายณ์ราชนิเวศ ในลพบุรี และสมเด็จพระนารายณ์ก็ได้ไว้ใจมอบอำนาจการสำเร็จราชการแผ่นดินให้พระเพทราชาในพุทธศักราช สองพันสองร้อยสามสิบเอ็ด เมื่อพระเพทราชากุมอำนาจการสำเร็จราชการแผ่นดินแล้ว ก็จับกุมพระยาวิชเยนทร์และผู้ติดตามรวมถึงราชนิกุลองค์ต่างๆและนำไปประหารชีวิต ในวันที่ ห้า มิถุนายน พุทธศักราช สองพันส องร้อยสามสิบเอ็ด ในวัยเพียง สี่สิบ ปี เมื่อสมเด็จพระนารายณ์ทรงทราบถึงเหตุดังกล่าว พระองค์กริ้วมาก แต่ไม่มีพระวรกายแข็งแรงเพียงพอที่จะทำการใดๆ และเสด็จสวรรคตในอีกไม่กี่วันต่อมาบรรดาท่านขุนนางได้อัญเชิญพระเพทราชาขึ้นครองราชย์โดยการปราบดาภิเษกทรงพระนามว่าสมเด็จพระมหาบุริสบุตร หรือสมเด็จพระเทราชาและปกครองโดยมีนโยบายต่อต้านชาวต่างชาติ ส่งผลให้เกิดการขับไล่ชาวต่างชาติแทบทั้งหมดออกจากราชอาณาจักรกรุงศรีอยุธยาการตีความกันไปต่างๆนานาถึงเหตุจูงใจที่ทำให้สมเด็จพระพระเทราชสั่งจับกุม และประหารชีวิตพระยาวิชเยนทร์เป็นผลให้จุดยืนของกรีกในประวัติศาสตร์ไทยเป็นเรื่องที่ยังหาข้อสรุปมิได้มากนัก ดังนั้นนักประวัติศาสตร์ที่เห็นด้วยกับการกระทำของพระองค์ มองพระยาวิชัยเนนว่าเป็นชาวต่างชาติที่ฉวยโอกาสมาใช้อิทธิพลเข้าควบคุมพระราชอาณาจักรในนามของผลประโยชน์จากชาติตะวันตกแต่นักประวัติศาสตร์อีกกลุ่มหนึ่งมองว่าพระยาวิชัยเนนเป็นแพะรับบาป เป็นช่องว่างให้สมเด็จพระเพทราชสามรเข้ายึดอำนาจจากองค์รัชทายาทได้ โดยนำเอาความริษยาอิจฉา และความระแวงที่มีต่อพระยาวิชเยนทร์มาเป็นมูลเหตุ สนับสนุน ขอบคุณข้อมูลและรูปภาพจาก wikipedia dot com สนุก ดอท คอม